สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านสวัสดีเอทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดำพารวยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะเรืออกเมื่อวานนี้เนาะเรื่องรัฐบาลออกเมื่อวานนี้ชัดเจนนะคะหลายๆท่านก็มีโชว์มีลาบผ่านไป แลๆท่านก็ไม่มีโชคไม่มีลาบเนาะเอาละเป็นนั้นว่าเรารู้กันถึงแม้นถึงบางทีสาวดำก็คิดนะคะว่าทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เพราะว่าบางท่านซื้อหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดหนึ่งซื้อตั้งแต่ก่อนเลขแม่น้ำหนึ่งจะออกมาแต่ว่า พอเลขแม่น้ำหนึ่งออกมาคนที่ซื้อแล้วน่ะเจ้าคืนอ่าเจ้าคืนไม่ใช่ว่าจ่ายห้าสิบหรือสามสิบาทหรือยี่สิบาทนะคือเจ้าคืนเลยไม่เอาเลยสรุปแล้วเรานี่เป็นแต่ผู้แพ้พระเจ้าตราบได้หวยแม่นๆออกมาอย่างนี้แล้วก็ออกตรงแล้วก็ออกก็ออกทั้งสามตัวด้วยนี่ แล้วพวกเราจะถูกถก,กันไหมเนี่ยเพราะว่าไอตัวที่มันจะออกมันจะถูกเขาก็อั้นอย่างเงี้ยเขาไม่ขายอย่างเงี้ยโอ้ยคิดแล้วก็น่าสงสารน่าเห็นอกเห็นใจพวกเราเนาะ่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยลูกแม่สาวดําเนี่ยฝันฝัน,นแล้วก็เป็นแบบฝันฝัน,นครึ่งหลับครึ่งตื่นมีเสียงมากระซิบข้างหูนะ่ะที่แม่ที่สาวดําพูดนะ่ะคือแบบว่า ว่าเป็นคนแก่มาบอกว่าหนึ่งเจ็ดศูนยน่ะสาวดำก็ไปซื้อไว้เหมือนกันนะคะแต่ว่าซื้อไม่เยอะหรอกเพราะว่าเพราะว่ามันก็เพิ่งออกไปน่ะนะเพิ่งออกไปไปซื้อไว้ที่อำเภอแวงน้อยนี่แหละลูกพอใกล้วันหวยจะออกเขาคืนลูกเขาเขาบอกว่าไม่รับเลย เขาเอาเงินคืนให้เลยคุณแม่คิดในใจว่ามันคงไม่ไม่ออรลาถ้าเป็นแบบนี้แม่สาวดำก็ได้ซื้อได้ซื้อได้จต่เจ็ดศูนย์กับศูนย์หนึ่งนะคะซื้อได้เจ็ดเจ็ดศูนย์กับศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดซื้อไม่ได้ลูกเจ็ดห้าเขาซื้อไม่ได้แต่ว่าได้แต่ลอตเตอรี่แหละแต่ว่ามันไปออกข้างบนคุณแม่ได้เนี่ยแปดใบห้าเจ็ดก็ก็แปดใบลตัตเตอรี่คุณแม่ เนี่ยมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยเนี่ยแล้วทีนี้แม่ก็มานั่งอสาวดำก็มานั่งคิดว่อาอ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราจะไปถูกกันอ,อ้ออีตอนไหนเลยเนี่ยพอเราซื้อแล้วดันไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งเขาให้มาใกล้วันจะออกนะสมมุติว่าหวยจะออกวันที่หนึ่งเขาก็ให้วันที่สามสิบอย่างเงี้ยเราซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบอย่างเงี้ย เขาเอามาคืนแล้วหวยก็ไปออกไอตัวนั้นน่ะคล้ายๆว่าเขารู้ว่ามันจะออกตัวนั้นน่ะเขาคืนเลยแล้วอย่างนี้แล้วเราจะถูกตอนไหนเลยเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยตาดำๆเนี่ยเราจะถูกตอนไหน <c oughs> ดีแล้วที่ไม่ออกหนึ่งข้างบนออกหนึ่งเจ็ดข้างล่างห้าเจ็ดอย่างเงี้ยเขาก็จะอั้นอีกห้าเจ็ดเขาก็ไม่ให้ซื้ออีกกันข้างล่างอย่างเงี้ยโอ้ย ที่สาวดำพูดนี่เขาเรียกว่าพูดแบบอุกอังนะจ๊ะมอุกอังทางเท่หลายจังสินะค่ะไม้คว่ำวานอ่ะก็เลยเอามาเบากับเอฟซีมาเบากับแฟ้นคลับของเจ้าของมักือเป็นแน่นี่เนาะนั่งค้ดไปค้ดมาค้ดมากึ้นไปเท็ดจังไดยจังสิถือจิถือจักเทอร์เลือึ้นเป็นจังสินนนเนาะยามใดเฮ้าสิถือละตัวมันออก บอดีเกวกับเล็กแม่นำหนึ่งเขาซื้อไปตแต่ก้อนเพื่อนบุญบาทนี่เจ้าก็เอามาคืนเมือตัวะทักบาทก็เอามาคืนเมือขนาด30บาทยังเอามาคืนเลยพี่น้องเท็ดงจังไรดีสาวดำกันเลยมึนตึบขึ้นกันจา้ามาหนี้เลขโตมันสิออกสองเก้าสาวดำก็ไปเอายวนกับปูกองอาจหน้าดอกไม้เียนตัวแดงๆเงบลอลงต่างหางหกวันติดกัน บานนี้เขาบ่าซื้อบัดเนี่ยก็เพราะว่าดวงเขามันบ่ท่านนี่มาถึงค่ะแล้วบัดนนี้อันเลขสูตรของกู้สามแปดเก้าหรือว่าพระน้องนั่นเพื่อนกะไปเขาปริวาสเพื่อนกะไปหาผู้บาอาจารย์ผู้พลลํำเลียนมากตั้งแต่สิบก็ปีแล้วเพิ่นกะไปเพราะว่าเพื่อนต่อไปเพื่นสิบมาลงถ้ำอีกเพราะว่ามันได้สูบบุหรี่ตูงใย่ๆมวลใ่ๆยนีน่ไงคะ่ะ เพิ่นกันเลยเสียไปเลี้ยนสูตรอันเทียสูตรนั่นล่ะกับครูบาอาจารย์เพิ่นขึ้นว่าปูไงจ้ะปูไงปูไงเพิยย่นหามาไปออกห้าน้อยเมิดพี่น้องหาวันที่หนึ่งนั่นจะหายไมออกเมื่อวานนี่ละ่ะหาวันที่หนึ่งเนีน่ยเพิ่นหามาศูนย์ศูนย์หาออกศูนย์ศูนย์ห้าน้อยนั่นแล้วก็ออกศูนย์หาเบิ่งดู ไปห้าน้อยหมดเลยฝัดเบาออกห่วใหญ่จะเพิ่นไห้หรือเพิ่นไห้ห่วยหญ่ค่ะบ้านนี้ของอันพระน,น,น,น้องเพิ่นไห้เปิดอันนี้เป็นสูตรคำนวณหวยออกแล้วกว็คำนวณได้เลยค่ะพี่น้องคำนวณได้เลยเพินน่นจะช่วงมาไหา้สาวดำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ช่วงมาสาวดำแล้วงวดประจำวันที่สิบหกกอกดาคมหกสี่ คพืนไหนมาแปดหางคือเก้าค่ะฟีนองบนลางจดไว้เด้อค่ะเด้อเด้อแม่สาวดำกับสิได้แคบไอเอาเอา,เอานั่นว่างให้เห็นอยู่จ้ะเดี้อเด้ออันซูโจทย์เด้อลูกเด้ดอเจ็ดสองศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าสี่หนึ่งสามเจ็ด ห้าเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์หกเพิ่นเทศสูตรสง่งมาให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องสูตรของสูตรของพระน้องสูตรของปู 3, 8, ่สามแปดเก้างวดแรกเมื่อกี้เนี่ยของเพิ่นเขาเก้าสองได้จ้าเด้อเอาเพิ่นเทดมาเนี่ยมีแปดหางก็คือบนล่างมานี่ปูนยายเพิ่นเพื่ับ ซ้อนไหน้มีวิธีเฮ็ดซ้อนไห้ยังนะเพื่นก็เฮ็ดงดแรกเมื่อกี้นี่เขาเนาะเขาเขาเขาสองเก้าเพื่อนมาหนี้มวดนี้เพื่นเฮ็ดมาแล้วส่งมาแล้วค่ะศูนย์เจ็ดเจ็ดสองหนึ่งห้าสี่หนึ่งสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดหนึ่ง หกศูนย์ค่ะพี่น้องนาอคขะเนาะบานนี่สาวดำสิบ๊อกให้แฟนคลับฟังเด้อค่ะสาวดำจะเป็นคนที่ว่าขันฟันยังขันจำบ่ได้น่ะคือมันคือโบแมนคือโบแมนแต่ว่าแต่ฟันยังจำได้น่ะซิเมนค่ะท่านผู้ชมโดนโดนสิพีเธอหนึ่งฟันน่ะบานนี่ฟันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฟันอีกแล้วมาสร้างเป็นแท้ สร้างเป็นแท้ฟันอีกแล้วบันนี้ฟันคือสองเก่าเลยจ้ะพี่น้องนั่งฝันว่าไออ่อนานั่งนอนอยู่เขืมเขื่มครึ่งรับครึ่งตื่นน่ะก็จักตื่นแล้วจักรับนั่งก็จไดายิน้นเสียงกุศลคนมาบอกว่าห้าสามเจ็ดวัาสันบันนี้ในฝันน่ะบันนี้เป็นแล้ววะ ห้าสามเจ็ดหรือเป็นห้าสามหกวาจังส่ล่ะนั่งเลยว่าเอาพอดีนั่งไอ้สะเดิดขึ้นตั้งสติเอาเนี่มันนั่งฝันตัวนี้มันฝันฝันจะไหนมันคือจังเพิงหลับเพิงตื่นมันแมืนฝันบอหรือว่าหรือว่าคิดก็บฏได้คิดขาบฏได้คิดนั่งบฏได้คิดเรื่องเลขเลยค่ะพี่น้องไปอัน กลับไปจากสวนท่าที่นั่งเบานี่กังเว้นเนี่ยค่ะนั่งฝันกังเว้นนี่ไอ้ไอที่ว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์น่ก็กังเว้นค่ะแต่ปกตินั่งไม่ค่อยหลับกังเว้นนั่งจะนอนเอน็นเล่นซื่อๆนี่แม่มคะ่ะนอนเอน็นหลังเอน็นเอ็นหลังซื่อๆค่ะบ่ได้บ่ได้บ่ได้นั่นเลยค่ะบ่ได้บ่ได้ว่าตังารร้งใจะเสร็จแล้วพอนั่งไม่ค่อยนอนหลับกังเว้นนะมันเปลี่ยนเข้มๆจากท่านผู้ชมเป็นเคข่มๆบ้านนี้ว่าห้าสามเจ็ดเนื้อหา สามหกวันไอสามสามห้าหกมาได้จ้ะขอโทษขอโทษสามห้าหกค่ะห้าสามเจ็ดหรือว่าสามห้าหกว่าจังสี่กับไม้ถึงในฝันนั่นนะคะในฝันน่ะในในฝันนี่นี่น,นั่งหอดนี่นคือไม้ถึงว่าในฝันวันนี้ฝันกับฝันพอ่อคืนคืมฝันพอ่อคืนคืนมาหนี้ โ,โม่ไหนี่้าเนี่ยมาจอด,ดอรถโม่มุ้งอยอ่ในแม่สีเลี้ยวได้นเลี้บักล้าเจ้าก็ได้เนาะแม่สีเลี้ยวรถได้แค่นี่ลูกอืจะพี่น้องอันอันนี้ฝันแบบเกาจาก้ะฝันค่ำค่ำครึ่งร,งรับครึ่งตืน่นคือเกาค่ะคนที่มาบอกนันก,นกะก็คนเกาจ้ะท่านผู้ชมคนเกาโอ้ยนั่งหรือเอา้านั่นอีกแล้วนะี่ งวดเมื่อกี้นี่เขางวดนี่เป็นยังไงเนาะนั่นก็นเลยบอกให้พี่น้องฟังนะค่ะเนอะค่ะอย่าลืมนะคะ่ะสาวดำบอกให้ฟังแล้วจดไว้นในนะค่ะเด้อเดี๋ยวสาวดำจะคอยสิไปจดให้แฟนคลับมือแรงเนี่ยคะ่ะคอยทุกท่านโชคดีกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำในหน้าจ้าอะนอกคณะนี่ยังกระบอกค่ะแฟนคลับนอกคณะฟันแบบนี้กระถางว่าแบบนี้แหละเนาะ và tư tư thân châu đi nha khá hoạt bản ra làm thị trấn bỏ thân đất hả